ต่อไปค่ะ หลังจากเพิ่มรายละเอียดพนักงานแล้ว เราจะมาดูว่า รายการเงินเพิ่มและเงินหักที่เราต้องใช้งานมีอยู่แล้วหรือยังนะคะ รายการเงินเพิ่มและเงินหักที่มีใช้ในบริษัท สองจุดสี่ รายการเงินเพิ่ม เราใช้หนึ่งประเภทค่ะ คือเบี้ยขยัน สองจุดห้า รายการเงินหัก ใช้หนึ่งประเภทเช่นกันก็คือขาดงานนะคะ เราจะกลับไปที่โปรแกรมค่ะ เข้ามาที่เมนูเพิ่มทับแก้ไขรายการเงินเพิ่มนะคะ รายการเงินเพิ่มที่โปรแกรมได้เตรียมไว้มีเยอะแยะเลยนะคะ มีทั้งเบี้ยขยันโบนัสค่าคอม เงินประจำตำแหน่ง เงินช่วยเหลือบุตรนะคะ แล้วก็เงินเพิ่ม หนึ่ง สอง สาม นะคะ และเงินเพิ่มอื่นๆ ในที่นี้เราจะใช้เพียงอย่างเดียวคือเบี้ยขยันค่ะ เราจะเข้าไปดูรายละเอียดของเงินเพิ่มที่ชื่อว่าเบี้ยขยันนะคะ กดปุ่ม เอฟ สอง แก้ไขค่ะ มาดูรายละเอียดตรงนี้กันค่ะ ถ้ามีการให้เบี้ยขยันพนักงานจะไปลงบัญชีว่าอะไร ตรงนี้ก็คือให้ระบุรหัสบัญชีจากผังบัญชีนะคะ เราจะเลือกลงบัญชีเดียวกันกับเงินเดือนก็คือเงินเดือน เราจะคีย์แค่เงินเดือนนะคะ โปรแกรมก็จะแสดงผังบัญชีขึ้นมาให้เลือกค่ะ เราจะเลือกใช้บัญชี ห้าหนึ่งสองศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะคะ เงินเดือนและโบนัสพนักงาน ถัดลงมาคือ หลักการคำนวณภาษีนะคะ ของเงินเพิ่มชื่อเบี้ยขยันรายการนี้นะคะ โปรแกรมจะเลือกให้เป็นชนิด T นะคะ T ก็คือว่า เราอาจจะได้เบี้ยขยันเป็นเงินเพิ่มไม่ไม่ได้ตลอดทั้งปีค่ะ บางเดือนก็ได้ บางเดือนก็ไม่ได้นะคะ เพื่อจะให้การคำนวณภาษีใกล้เคียงกับรายได้ที่ได้จริงๆค่ะ ลงมาด้านล่างค่ะ การปัดเศษสตางค์ เราจะเลือกให้ปัดเศษสตางค์นะคะ ให้ปัดเป็นบาทเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเงินเพิ่มเนี่ย มีเศษสตางค์ เราเลือกตัว T ค่ะ บรรทัดถัดมาแสดงรายการนี้ในรายงานต่างๆหรือไม่ ก็ใส่ตัว Y นะคะ ก็คือให้แสดงค่ะ ถัดมา เงินเพิ่มเบี้ยขยันนี้ ให้นำไปรวมในการคำนวณ ภาษี ถูกต้องหรือไม่ ตรงนี้เราใส่ตัว Y นะคะ ก็คือให้ไปรวมด้วยค่ะ บรรทัดถัดมา เบี้ยขยันนำไปรวม กับเงินได้หรือเอ่อโทษค่ะนำไปรวมกับเงินเดือน เพื่อใช้คำนวณประกันสังคมหรือไม่ ในที่นี้เราจะเป็นตัว N นะคะ ก็คือไม่รวมค่ะ เพราะว่าเป็นรายได้ที่ไม่ได้ประจำนะคะ สำหรับรายละเอียดของเงินเพิ่มเบี้ยขยันก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ กด เอฟ สิบ บันทึกค่ะ เราก็จะออกจากเมนูเพิ่มแก้ไขประเภทเงินเพิ่มนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นการเพิ่มรายละเอียดเงินหัก เมนูอยู่ใกล้กันเลยนะคะ เพิ่มทับแก้ไขรายการเงินหัก เราดับเบิลคลิกเข้าไปเลยค่ะ เงินหักที่เราใช้นะคะ ก็คือขาดงานอยู่รายการแรกเลยค่ะ กด เอฟ สอง เพื่อเข้าไปดูรายละเอียดนะคะ กรณีขาดงาน เราจะเชื่อมโยงการลงบัญชีก็คือไปหักกลบกันกับรายได้นะคะ ก็คือลงบัญชีเดิมค่ะ คือเงินเงินเดือนและโบนัสพนักงานค่ะ สำหรับการคำนวณภาษีก็เช่นกัน เราจะเลือก config ว่าตัว T นะคะ ก็คือเป็นเงินที่ไม่ได้ประจำค่ะ บางเดือนก็อาจจะขาดงานแล้วก็ถูกหัก แต่บางเดือนก็ไม่ถูกหักนะคะ ลงมาที่การปัดเศษสตางค์ก็ขอเลือกใช้เป็นปัดเป็นบาทนะคะ ก็คือถ้ามีเศษสตางค์เราก็จะปัดเศษค่ะ แสดงรายการนี้หรือไม่แสดงนะคะ นอกนั้น โทษค่ะ หักก่อนภาษี หักก่อนคำนวณภาษีหรือไม่ เงินหักอันนี้เราจะให้หักไปเลยนะคะ หักก่อนคำนวณประกันสังคมหรือไม่ ไม่ต้องค่ะ เพราะว่า รายละเอียดที่เราจะคำนวณประกันสังคม เราเอาเฉพาะรายได้ที่ได้ประจำนะคะ รายละเอียดของเงินหักที่ชื่อว่าขาดงาน ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ กด เอฟ สิบ บันทึก กลับมาที่รายละเอียดของเงินหัก เราไม่ต้องการแก้ไขหรือเพิ่มแล้ว กด Escape ออกอีกครั้งค่ะ ก็จะกลับมาที่เมนู เป็นอันว่าขั้นตอนในการบันทึกเงินเพิ่มและเงินหักข้อ สองจุดสี่ และก็ สองจุดสาม เรียบร้อยแล้วนะคะ